ครับผมน้าน็อต channel ครับผมวันนี้ก็จะมาล่อปลาตะเพียนเหมือนเดิมครับผม ก็ไปเก็บต้นยางอึ่งมาแล้วครับ วันนี้ก็จะมีต้นใหญ่ ก็ ไม่จำกัดนะครับต้นเล็กต้นใหญ่ได้หมดครับ แต่หลักๆก็คือขอให้ใบเยอะๆครับ ถ้า ต้นใหญ่แล้วใบน้อยหรือต้นเล็กแล้วใบน้อยก็ ต้องหาพุ่มใหญ่ๆครับทำไงก็ได้ให้มันใบเยอะๆครับ เพิ่มเข้าไปเยอะให้ใบมันเยอะๆครับ จะได้หมดช้าไม่ใช่อะไรครับ ก็เมื่อวานเว้นไปวันหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วครับ ไปดูหมายต่อไปครับ ก็ ครั้งที่แล้วครับ ทอดตอนเย็นแล้วปลาเข้าเยอะครับ ก็เลยถอนหลักไปด้วยเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาหลักเตรียมมาเผื่ออยู่แล้วครับ เนี่ยครับ ปลามันจะเป็นเนี่ยครับ ลา เนี่ยครับ เวลาลมมาครับ ตัวนี้เราก็จะหมุนไปได้ครับ นะครับ เราเวลาเข้าเหนือลมครับ ก็จะเข้าข้างหลังพุ่มพอดีครับ เนี่ยถ้าลมมาจากทางเหนือไปใต้พุ่มมันก็จะหมุนมาทางนี้ครับมัดไม่ต้องแน่นแล้วให้หลวมครับนี่ครับมัดกระหลักให้หลวมๆไว้ครับ ครับวันนี้ก็ นั่งดูปลารอปลาเข้าครับ ตั้งแต่4 โมงเช้า ตอนนี้ก็ 11 โมงครึ่งแล้วครับนั่งตากแดด ไม่หมูนะครับ เป็นบางวันครับ ว่าจะไม่ทอดครับ ทอดครับ ไม่เข้าก็ไล่มันแตกก่อนครับรอทอดเย็นทีเดียว ปลามันเริ่มแตกครับ กัดเหยื่ออยู่จุ๊บเดียวครับ ไม่น่าเชื่อว่าสายใหญ่ๆทั้งนั้นนะตะภาค นี่ครับ คิดว่ามันมีตัวเข้าครับ โอ้โห ตะเพียนตะภาคใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ กะว่าจะไม่ทอดครับเห็นไม่มีตัวเข้าครับดูครับไซส์ เมื่อกี้น่าจะไซส์โลครับ กระโดดทะลุแหขาดไปเลยครับ นี่ครับถ้าปลาเยอะมันต้อง ถอดพุ่มครับ ก็ไม่รู้ว่ามันมีตัวครับ กะว่าจะไม่ทอด กะว่าทอดไล่ให้มันแตกครับ เดี๋ยวเย็นมาทอดทีเดียวดันมีตัวอีกครับ พายเรือเลยไปแล้วครับ เนี่ยครับ เอาวิชาผมไปทดลองดูได้ครับ ตะเพียนตะภาคครับได้กินแน่นอนครับ แต่ละโคมครับดูนี่ครับ ตะภาคเยอะครับ สายสวยทั้งนั้นเนี่ยครับโอ้โห เยอะใหญ่ๆทั้งนั้นครับผมนี่ครับ ตะภาคใหญ่ๆครับ ก็ เศรษฐกิจอย่างนี้ครับ ค่าไฟอย่างนี้ครับ ค่าไฟโหดมากครับเดือนนี้ ก็ หาไว้ทำกับข้าวครับ ไม่ต้องไปซื้อกับข้าวครับ ถ้าเยอะมากกินไม่ทันก็ขายได้ครับเนี่ยครับตะเพียนขาว ตะพากครับ เอาไว้ทำกับข้าวได้ครับให้แม่บ้านทำกับข้าวครับ พี่ๆนะท่านใดเอา วิธีผมไปทดลองได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็ทักทายมาพูดคุยกันได้ครับผม ไม่หวงวิชาครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นตะเพียนครับเนี่ยครับปลาตะเพียนครับ ก็เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งครับก็จะเป็นหาปลาใหญ่นะครับ พวกปลาสวายปลาเทโพปลาเพี้ย พวกปลากาครับ ช่วงนี้น้ำไม่มาครับไม่มีน้ำครับก็ เล่นปลาเก็ตไปก่อนครับ นี่ครับสภาพครับ ไปได้สวยครับ ทอดกระเทียมก็ได้ต้มยำก็ได้ครับ เยอะนะครับผมนี้ครับใหญ่ๆทั้งนั้นครับเนี่ยครับ สภาพเยอะด้วยครับผมนี้ เยอะครับสภาพ สายใหญ่ๆครับ ก็พี่ๆนะท่านใดครับที่กดติดตามแล้วก็ ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok นะครับ ก็ฝากอุดหนุนสินค้า หน้าช่อง TikTok น้าน็อตด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจครับจะได้เอา คลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆวิธีวิชาหากินครับ มา ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันครับ แบ่งปันวิชาหากินกันครับ เนี่ยสภาพครับ ไซส์อย่างเงี้ยเยอะครับนี่ก็ไซส์ประมาณสักครึ่งโล6-7 ขีดประมาณนี้ คุ้มค่ากับการตากแดดรอเมื่อกี้ครับ ชั่วโมงครึ่งครับกว่าจะได้ทอดโคมนี้ครับนั่งตากแดดบนเรือรอครับ ว่าปลาไม่เข้าครับ แล้วก็ไม่เห็นว่าปลาเข้าด้วยนะครับ พายตั้งแหเข้ามา แล้วก็พายออกไปกะจะไม่ทอดนะครับพอดีปลาตะเพียนขาวมันโผล่หัวมาครับผมเห็นไซส์ใหญ่หน่อยก็เลยหันมาทอดครับ เนี่ยปลามันก็เริ่มกินฉลาดนะครับ ไม่กินขอบข้างๆครับกินใต้พุ่มครับตรงกลางครับใต้พุ่มครับ พอกินตรงนี้ถ้าลมแรงเราไม่รู้เลยครับว่าปลากินครับ เนี่ยดูไซส์ครับ ไซส์สภาพ ก็ประมาณครึ่งโล6-7 ขีดครับไซส์อย่างนี้เยอะครับ ก็ปลาตะเพียนน้ำหนักจะดีกว่าปลาสร้อยเยอะครับ ก็ยังดีตั้งแหมาเมื่อกี้ครับถ้าไม่ตั้งแหมาก็อดครับ ขนาดทอดลงไปยังไม่รู้ว่ามีปลาครับเพราะมันไม่โดดครับ นี่สภาพครับ รวบตีนเผาเมื่อกี้ถึงรู้ว่ามีปลา เนี่ยไซส์เยอะครับไซส์เงี้ย ตัวครับมีตัวครับ แต่จะลงทันหรือเปล่าไม่เท่านั้นครับเพราะว่าน้ำลึกครับตรงนี้ครับ แต่มีตัวแน่ครับ สายใหญ่ครับ ยอดครับผมนี่ บอกเลยครับ โอ้สายใหญ่ทั้งนั้นครับผมนี่ บอกเลยครับ โอ้โหกระโดดเข้าเรือไปเลยครับ นี่ครับ กระโดดขึ้นเรือเลยครับตัวนี้ ทันอุ้มแน่นอนครับ นี่ครับ เห็นเผาล้นเผาครับ ยอดครับยังหมานคือเก่าครับนี่ครับ โอ้โหครับ ภาคใหญ่ครับเยอะครับ ผมนี่ครับ สุดยอดครับ นี่ครับ อยู่นี่ครับ โอ้โห สุดยอดครับผมนี่ บอกเลยว่าสุดครับผมนี่ นี่ครับดู แหมันก็แทกผมขาดไปครับนี่ครับ โอ้โห สายโลสองตัวคู่เลยครับ มันกระทุ้งพร้อมกันครับ ตีนเผามันบางแล้วครับโอ้โห เยอะๆครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ออกทางไหนก่อนเลยครับ มารอบหนึ่งแล้วครับไม่เข้าครับ ไปนั่งรออีกชั่วโมงครับ เข้าครับ ไซส์ครับใหญ่ๆทั้งนั้น ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นครับสภาพครับ ไซส์โลเยอะครับคราวนี้ ผมนี่ไซส์โลเยอะครับสภาพ ก็ ไม่รู้เอา เหยื่อออกทางไหนเลยครับตอนนี้ ม้วนขึ้นมาทีไรก็เอาออกยากทุกทีครับแต่ก็ต้องม้วนครับเพราะว่าปลามันเยอะครับผม นี่ครับแผลขาดครับ ไซส์ครับผ้าครับ แผลขาดเยอะครับ ต้องเอาผืนแผลที่ทอดแล้วครับ เพราะผืนนี้ไม่ไหวแล้วครับ กระทุ้งพร้อมกันเลยครับเลยขาดครับ ตีนเทามันบางแล้วครับ ไม่เป็นไรครับเอาเข้าที่ได้ครับ มาดูรอบนึงแล้วก็ไม่เข้าครับเนี่ยครับ มารอบนี้เข้าเขาก็เรียบร้อย เยอะครับผม ตัว ออกไปเลยครับ นี่ครับ อยู่ครับ ถุงแหขาดไปเลยครับ จับได้พอดีครับ โอ้ ก็ แหรู้สึกว่าจะมีรูเยอะครับ วันนี้โดนไซส์ใหญ่ๆกระทุ้งไปหลายตัวเลยครับ โอ้โห ของพี่เขาแรงจริงครับ ดูครับ เนี่ยครับมันวิ่งรอบเลยครับ ไซส์ใหญ่ๆมันวิ่งรอบครับเพราะว่า เผา แผลมันเล็กครับ เนี่ยครับ วิ่งรอบเลยครับเนี่ยครับสภาพครับ แผลมัน ถี่ครับ ได้วิ่งแล้วไม่เข้า ไม่ผันครับแผลมันถี่จัด ต้องค่อยๆรวบเอาครับ เพราะแหผืนนู้น มีปลาเต็มแหอยู่ครับ ทอดไม่ได้ครับ สภาพเยอะครับวันนี้ เนี่ยครับ โอ้โหสภาพแรงเยอะครับ กระทุ้งขาดไปเยอะเลยครับวันนี้ ตายครับ เอาเท่าที่ได้ครับนี่ครับ ฝากพี่ๆนะกดติดตามด้วยนะครับ วิชาหากินครับมีอีกเยอะครับ ลูกไฟตะภาครับ โอ้โห เยอะครับนี่ โอ้โห สุดยอดครับวันนี้ ตะภาพใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ก็ เดี๋ยวตอนเย็นทอดได้อีกโคมนึงครับ กลับข้างครับ พลิกข้างแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นทอดได้อีกครับ แล้วผมล่อน้ำไม่ลึกครับเนี่ยเชียงเข่าครับ ไปครับ บ้านให้ครับ นี่ครับ ครับวันนี้ก็ผลงานครับล่อ4พุ่มครับเข้า3ครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นไปทอดได้ครับนี่ครับดูครับ ตะภาพครับไซส์โลครับ ไซส์7-8 ขีดไซส์โลเยอะครับเนี่ยครับ ก็ออกกระทุ้งออกแหไปเยอะครับแหขาดครับ นี่ครับเยอะครับ นี่ครับ แล้วก็ผืนนี้ตะภาพเยอะมากครับผืนนี้กระทุ้งออกแหไปน่าจะประมาณ 4-5 ตัวเลยครับ เพราะแหตึงครับแหบางครับผม ก็วันนี้ ผลงานก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับผม ก็ฝากพี่ๆนะกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์มาทักทายพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ EP หน้า ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
อ๋อนี่แหละ เออดี